โอ้พิซซ่าโอท็อป พิซซ่าพิซซ่าพิซซ่า โอ้
ได้ตังค์
พิซซ่าพิซซ่าโอ้ตลาดแจ้งสว่างพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยเอาสวัสดี เอาสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ
นี่ค่ะ
โอ้ โอท็อปพามาอะไรนะ
มาตลาด
ตลาด แจ้งสว่างหนองคายเหรอ
ตอนเด็กๆหนูเคยมา
โอ้แนวกินหลาย
หนองคายไหม
โอ้เนื้อ
กดตังเลย
เอาฉันลืมเอาตังลงมานะ ตังบนรถอะ โอ้แนวสิได้ เอ้าคนนี่
แม่หนู
จะเอาอะไร
เอาผักแล้วได้ผักแล้ววันนี้
อันนี้สิบบาท ตลาดเล่น
ตลาดแจ้งสว่างอยู่ไหนนะ
ว่าจะเอาแตงหรือว่าถั่วเอาไว้ไปกินกับ
ห้วยเอาถั่ว เอาแตงก็ได้เอาไว้ถ้าตำน้ำ
ลูกกุ๊ก
เอาตลาดแจ้งสว่างเลยเลยยังเกาะ ตลาดไม้
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลมะละกอมะละกอมะละกอ
หนองคาย โอเค
พอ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 
โอ้ยกุ้งนี่ดิ กุ้งก็มีเห็นบ่นี่ แม่เอาตัวเท่าไหร่
อันสาม
สามร้อยกว่าบาทอ่ะ อืม
ตัวเบลเลอร์เลย
ลาบเป็ดไก่บ้านพุ่นน่ะตอม
ไก่
โอ้ผู้ใดนี่ขอโทษครับ
ไก่กะทิ
ไก่กระถือกว่าซั่นแม่ว่าน่ะร้อยสี่สิบบาท
เอาไปไว้อั่นเอาไปไว้ถัดแกงอยู่บ่
โอ้ยคักหมดแล้วกันต้ม คันเมียซื้อให้ก็ขอร้องแล้ว
แม่เอาจากตัวดูเนื้อมัน อ้วน <laughs> สองเทียเด้อ
เสียบเสยแล้ว ว้าย ได้เป็นสิบพุ่นแล้วลูกเหี่ยวน่ะซื้อ
ลุงเงินเต็อาปออาปา
ปลาปลาดูสิ ดูปลาดิ
ปอปาสอีปอ้อีปี
โอ ดุกมา ไปดูยายเท่าซื้อปลาดุกไป ตลาดแจ้งสว่างสิเว้ยเว้ย เอายายเท่าซื้อแล้วเหรอ ยายเท่าซื้อแล้วใช่ไหม
ไม่ต้องซื้ออะไรอ่ะ
ยายเท่าซื้อแล้ว
อันนี้อีกแม่มาเอาอันนี้อีกจะเครื่องโลแน่นี่
เอาตัวไหนล่ะเครื่องรั่วปลาข้อน้อยนี่บ่
ปา
โอ้นี่บ่แม่ โอ้มักอยู่แต่ว่า อันนี้ปลาไหลปลาไหล
ปอนอปอ
อันนั้นปลาข้อน้อยอีปู บางหันแม่ซื้อปลาดุกบ่บางหัน
ปออาปาดอ
อันนี้หอยบ่นี่
มันย่ายแม่มันไหน ไก่
นี่ไม่ใช่ นี่มันงู
แม่ซื้อหยังหมู่นี่เฮ็ดอาญะอยู่ โอ้ยอย่าเคาะ
งู
ไม่ใช่งูปลาไหล
งูชัดชัด
โอ้ยปลาไหล งูตรงไหน ปลาบึกบ่นี่แม่ปลามงนี่มักปานโทเด้นี่ ปลาหมึก
ปลาตอง
ปลาตองพร้อม ตัวเบิ่มเลย โอ้โห